สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของแบบประเมินตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ แบบประเมินตนเองก่อนเรียนนั้นนะครับผมเป็นแบบประเมินในบทเรียนนั้นๆก่อนที่จะเริ่มเรียนมันก็จะออกมาในแบบประเมินก่อนเรียนนั่นแหละนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วแบบประเมินก่อนเรียนถ้าหากว่าเรียนในระบบปิดหรือว่ามหาลัยทั่วๆไปมันก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ค่อยจะแบบมาซีเรียสอะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบประเมินก่อนเรียนเรายังไม่มีความรู้อะไรเลยเราก็นะเอาความรู้เพียวๆในสมองนี่แหละไปทำแบบประเมินนะครับส่วนแบบประเมินหลังเรียนก็คือหลังจากเราเรียนเรื่องนั้นๆแล้วเรามีความรู้เรื่องนั้นแล้วในหัว อันนี้ก็ค่อนข้างซีเรียสนิดหนึ่งนะครับว่าเราอ่านแล้วเราเรียนแล้วเรามีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นน้อยมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งบางคน ทำแบบคะแนนก่อนเรียน ได้มากกว่าหลังเรียนอันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันเนาะเหมือนแบบว่าเอ้าทำไมยิ่งรู้ยิ่งเรียนแล้วยิ่งแบบคะแนนน้อยลง อ่ะแบบประเมินก่อนเรียนหลังเรียนนะครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับสับสนกับเรื่องของกิจกรรมประจำชุดวิชามันคนละอย่างกันนะครับ บางคนไปส่ง พอส่งไป พอคิดว่ามันคือกิจกรรมประจำชุดวิชาไม่ใช่นะครับแบบประเมินมหาลัยเอาไว้ให้เราประเมินเท่านั้นเองนะครับว่าเรามีความรู้ก่อนเรียนหลังเรียนยังไงบ้างไม่ใช่กิจกรรมประจำชุดวิชาอย่าสับสนนะครับเพราะว่าเคยเห็นทางมหาลัยประกาศด้วยแหละว่าอย่าส่งแบบประเมินไปทางมหาลัยเพราะนั่นไม่ใช่กิจกรรมนะครับเคยเห็นประกาศอยู่แต่หาไม่เจอละไม่เป็นไรเนาะ ซึ่งแบบประเมินเนี่ยปัจจุบันมันจะมีอยู่2อย่างก็คือ อย่างแรกมันก็จะเป็นแยกเป็นเล่มเล็กๆแบบนี้นะครับ จะเป็นกระดาษสีน้ำตาลแยกเป็นเล่มเลยตั้งแต่ บทที่1ถึงบทที่15นะครับอีกแบบนึงส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือใหม่ๆหน่อยเนาะก็คือเขาก็จะแทรกอยู่ระหว่างบทเรียนแบบนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างมันก็เหมือนกันแหละนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือถ้าหากว่าแยกเล่มกันเลยเนี่ยมันก็ง่ายต่อการที่เราจะมาเปิดดูเช็คคำตอบเนาะแต่ถามว่าอยู่ในเล่มเลยเนี่ยเวลาเช็คคำตอบมันก็ต้องเปิดกลับไปกลับมาอะไรกันนะครับมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับปัญหาหลักๆที่เรามักจะเจอสำหรับเรื่องของแบบประเมินก่อนเรียนและหลังเรียนก็คือเรื่องของเฉลยนั่นเองเนาะก่อนเรียนเฉลยอีกอย่างหลังเรียนเฉลยอีกอย่างไม่ตรงกันอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่หลายคนเจอแล้วก็เจอได้เป็นบางวิชานะครับวิธีแก้ปัญหาง่ายๆเราก็แค่ไปเช็คเนื้อหาในหนังสือจริงๆนะครับว่ามันตรงกับอะไร อันนี้อยากจะให้ทำแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือจำคำตอบของแบบประเมินก่อนเรียนหลังเรียน หลายคนคิดว่ามันคือข้อสอบจริงๆมันก็มีบางปีบางข้อบางชุดนั่นแหละนะที่ข้อสอบมันตรงกับแบบประเมินหลังเรียนก่อนเรียนนั่นแหละแต่ว่าหลายๆข้อหลายๆชุดปัจจุบันไม่ตรงเลยก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าหากใครอ่านหนังสือไม่ทันอย่าไปหวังกับแบบประเมินก่อนเรียนหลังเรียนนะครับบางคนเก็งไว้เลยว่ามันต้องตรงแน่นอนพอไปอ่านข้อสอบเอ้าไม่ตรงสักข้อก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นหากใครอ่านหนังสือไม่ทันแนะนำให้อย่างน้อยอ่านกวาดสายตาสักนิดนึงก็ยังดีนะครับหรือว่า ปัจจุบันก็มีเพื่อนๆเขาทำสรุปไว้ไปอ่านสรุปเอาก็ได้เหมือนกันนะหรือ ง่ายๆก็ดูในส่วนของ จุดประสงค์นี่แหละนะครับประจำชุดวิชาผมเคยพูดแล้วนะว่าวิธีการอ่านหนังสือง่ายๆที่สุดคืออ่านตามจุดประสงค์นะครับจุดประสงค์เขายังต้องการอะไร ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละคือข้อสอบนะฮะดังนั้นอย่าหวังกับแบบประเมินก่อนเรียนหลังเรียนว่ามันจะตรงกับชุดข้อสอบนะครับความจริงถ้ามันไม่ตรงกันคุณสามารถ แจ้งกับทาง มหาลัยได้นะครับแต่ว่าเผื่อเขาจะแก้ไขเนี่ยเขาก็ต้องดูด้วยแหละว่าในหนังสือเล่มนั้นๆน่ะมันมีจุดบกพร่องเยอะขนาดไหนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเขาต้องแก้ไขเนี่ยมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่นักศึกษาเราจะได้รับผลกระทบก็คือสำหรับคนที่สอบตกวิชานั้น มาหลายครั้งถ้าหากมีการปรับปรุงหนังสือคุณต้องซื้อหนังสือใหม่ นั่นแหละสิ่งที่เราต้องมีผลกระทบก็คือเราต้องจ่ายค่าลงทะเบียนครั้งที่2ที่3ที่4แพงเท่ากับการลงทะเบียนครั้งแรกนั่นเองเนาะเพราะว่า เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าถ้าหากว่าวิชาไหนมีการปรับปรุงหนังสือ เราต้องซื้อหนังสือใหม่ทุกครั้งนะครับเราต้องซื้อวัสดุ เขาใช้ว่าวัสดุการศึกษาใหม่ทุกครั้งในการลงทะเบียนนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเขาปรับปรุงบ่อยๆก็แปลว่าคนที่ตกบ่อยๆเราก็ต้องเสียเงิน ในราคาเรทของการลงทะเบียนครั้งแรกบ่อยๆนั่นเองนะครับ วันนี้เอามาเตือนกันง่ายๆแค่นี้แหละนะครับว่า 1 ทุกครั้งนะครับถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วแบบประเมิน ตนเองหลังเรียนหรือว่าก่อนเรียน มันเฉลยไม่ตรงกันให้ไปเช็คในหนังสือก่อนนะครับ อย่างที่2คือ ที่มันไม่ตรงกันเนี่ย โจทย์มันเหมือนกันจริงๆไหมบางทีมันเปลี่ยนคำแค่นิดเดียวใช่หรือไม่ถูกต้องหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนนิดเดียวคำตอบมันก็เปลี่ยนละนะครับดังนั้นลองตรวจสอบดีๆก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็อย่างที่3 ไม่ควรจำคำตอบเพื่อหวังไว้ว่ามันคือข้อสอบนะครับ เพราะว่าถ้าคิดว่านักศึกษาคิดอย่างนี้ แล้วก็มหาลัยเขาจะออกข้อสอบให้มันตรงกันไหมถ้าเป็นผมก็ไม่ออกนะ เพราะว่ามันวัดผลอะไรไม่ได้เลย ถ้าหากว่านักศึกษาเขาหวังแค่ท่องคำตอบจากแบบประเมินก่อนเรียนหลังเรียนไปสอบอ่ะ มันก็ไม่ต่างกับสอบใบขับขี่อ่ะคนทุกคนก็น่าจะรู้นะสอบใบขับขี่มันก็จะมีแบบข้อสอบหลายๆชุดให้เราไปนั่งท่องจำอยู่อ่ะนะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตรงกันเป๊ะๆขนาดนั้นแหละนะครับ ก็3อย่างนะครับสำหรับเรื่องของแบบประเมินตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนที่อยากจะมาเตือนกันสำหรับนักศึกษามสธ.ทุกคนนะครับผมซึ่งแม้ว่าไอ้แบบประเมินเนี่ยมันช่วยให้เรา ทบทวนได้เร็วขึ้นแต่ว่าอยากจะเพิ่มเวลาสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ให้ไปเปิดหนังสือดูบ้างเพื่อเช็ค นะครับ ว่าเขาเฉลยถูกต้องหรือไม่นะครับเพราะว่าหลายๆครั้งต่อให้มันเฉลยตรงกันก็จริงแต่บางทีมันก็เฉลยแล้วมันรู้สึกมันเอ๊ะเอ๊ะอยู่ก็มีเหมือนกันสำหรับคนที่อ่านมาแล้วบ้างนะครับอย่าไปพึ่งพิงมันนักนะครับเพื่อให้เราได้ S แล้วก็ได้ H กันทั่วหน้านะครับผม ก็มาฝากนี่แหละสำหรับคนที่เรียนมสธ.ถ้าหากเห็นว่าถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องทางอ้อมนะครับสามารถไปซื้อสินค้านะครับใน Lazada Shopee กันได้เลยนะครับผม วันนี้ไปก่อนละกันพบกันใหม่คลิปหน้ากับแชร์ข่าวมสธ.ครับ